โอเคครับขอสวัสดีสวัสดีทุกคนกันด้วยนะครับวันนี้ วันนี้อยู่ในเกม Minecraft นั่นเองนะครับผมซึ่งวันนี้ผมจะมาเล่น เอช วี เอส ของพี่อะไรสักอย่างนั่นแหละนะ รอเขา ที่ เอ๊ะตัวอะไรวะ ล็อกอิน โอ จี ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่นี่นะผมอะไปเลยแน่นอนผมก็ไปเล่นตามสบายเลย ครับผม นี่เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว มับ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  โอเค มาละ นี่ซึ่งเป็น skin ผมสตีฟ มีสตีฟอยู่นะดูตัวผมฮะ นี่ครับเพจสิบหกไอ้ตายสิบหก ฆ่าได้เจ็ด นะครับผม ผมจะปะทะกับใครสักคนกดจะมากด จะปะทะกับไอ้นี่โอเค กดหน่อยฮะกดหน่อยกดเชียร์มันหน่อย มาเลย อยากปะทะร่างกายอยากปะทะ ร่างกายอยากปะทะ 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 ถ้าได้ประชนะดาบจะอยู่กับตัวคุณนะครับ ต้องเอาชุดกัน โอเคต่อ ดูนะว่าทั้งหมดนั้นน่าเป็นไร ผมก็ต้องขอไปดูกันละ จึ๊บ ในเกมนี้ว่าคุณชอบจริงไหมก็ไม่ค่อยจะชอบเท่าไหร่นะเพราะว่ามันมีแต่คนไม่ดีนะครับผม โอ้ย ขึ้น โอ้ย แต่คลิปนี้ก็มีเสียงรบกวนก็ขอต้องขอ ขออภัยกันด้วยละกัน ฮึด โอเคไป นี่ไม่รู้เป็นไรนะเนี่ย นี่มันก็ไม่รู้เหมือนกันนะ เนี่ยผมก็ไม่รู้เหมือนกันนะไม่เป็นไร สองร้อยเลย โอ้ย บางคนเกิดมาก็ได้ตังค์เป็นร้อยเลยนะ คุณต้องเก็บตังค์นะ โอ้ย เอส วี เอส โอเค กูไม่กดละ ไม่ล่ะ ชอบใช้โปกนะ เนี่ย แบบเนี้ย คนนึงว่าอยากเล่นอะไรนะ ใช้แต่โป ชุ เนี่ยโอ้ไปยังไงผมเลยไม่ค่อยได้เล่นนะ ไม่ต้องฆ่าตัวตาย กดกัน นี่ ผมแพ้หรือเปล่าไม่รู้ ใช่ไหม โอเคไม่แพ้ มันหลุด skin ผมเนี่ยผมเล่นอยู่ทุกวัน ชื่อสตีฟ ชูชูไอเนี่ยมันแย่ง skin ผมไม่รู้เป็นไร ชู ไหนไหน อย่าแอบสิวะอย่าแอบสิวะเกียชนะ อู้หู นะครับผมขอจบภาพไปนี้ก่อนใครชอบกดไลค์ใครชอบมากกด sub สำหรับนี้สวัสดีครับ